นี่ครับสภาพ กล่องมาจะเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็ ในที่หลบดิ นี่ ตัวกล่องนี้ รู้สึกมันโยกๆอย่างนี้มันแปลกๆเห็นไหม เป็นอย่างนี้นะครับมา
ได้ยัง
ถึง ตอนนี้ก็จะแกะตัดอันนุ่งก่อนแล้วนะออกจากกลางก่อน
นะ
นี่นะ
ของใช่ใช่ ใช่ครับนี่ของจริง
ตรงนี้เหมือนมีรู พุ่งออกมา
ของจริง
แกะดีๆด้วย
โอเคเริ่ม ได้หนึ่งอัน ฮะ
ไหนเนี่ยเปิดอันนี้ดูก่อนทำไมมันโยกๆได้ เหมือนปั๊มลมอ่ะปั๊มลมถอดมาแม่งก็ ถ่ายคลิปไว้ ดูด้วย
มันเป็นแม็ก
ให้พี่
ครับถ่ายเลย
เฮ้ย มันมีโยกๆตรงนี้เมื่อกี้ไปไหนวะโยกๆอ๋อมันไม่น่าเป็นไรหรอกมั้งใช่ไหม
ไม่ใช่ถ่ายจะโยกขีดตรงนี้นะ ขีดกล่องอ่ะ
เออยกที่กล่องแกะอันนี้ดิแกะตัวนี้ก่อนแกะตัวเครื่อง
เอามาแกะตัวเครื่องนะครับอย่างนั้น
ครับผม
เอาวะ
แกะดีๆ
ตรงนี้ตรงกลาง
แกะดีๆเผื่อตอนแพ็คคืน
ปั๊บ
เชดมีอันนี้มีใบอันนี้
เครื่องมือครับนี่มีใบด้วยครับ เขียนเติมน้ำมันด้วย
ขอดูก่อนขอดูก่อน
ใบครับโอเค
ใบ
อันนี้ถุง
ถุงอันนี้อะไรไม่รู้ อุปกรณ์
ครบไหม
สาย
มีดใบมีดใส่ใบมีดนะอุปกรณ์คู่มือ
ก็ตัวต่อ โอเคออกมา ที่เติมน้ำมัน
รถไฟน้ำมัน ลองโอเค
อันนี้มาบุบหน่อย อันนี้ไม่เป็นไรครับตัวนี้
หัก <laughs> ไม่ใช่แหละ
ตัวก้านมัน
เอาประกอบเลยใช่ไหมวะ
ต่อไปตัวเครื่อง
ยกออกมาดูดิ ยกมา
ลงมา วางไว้ข้างนอก โอเค ดูดิรอบเครื่องเป็นไรป่าวะ
ดูนี่ดิ
มีรอยตรงรอยแตกอะไรหรือเปล่า
ดูสาย นี่โอเค
สายบุบไม่เป็นไร เครื่อง 4 stork มีกลิ่นเหมือนกลิ่นน้ำมันเครื่องแต่ไม่รู้ว่าจะมีออกมาหรือเปล่า โอเค ดูฝั่งนี้ดิหมุนหมุนหมุน โอเค เดี๋ยวลองสตาร์ทดู